ครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้พูดถึง array ของ primitive นะครับ ก็คืออย่างพวกนี้ครับ พวก integer ถูกไหม int เนี่ยเป็น primitive นะครับ ข้อมูลที่เป็น primitive ก็มี แปด แบบนะครับ พวก int double long byte boolean นะฮะ short char พวกนี้เป็นต้นนะครับ primitive มีอยู่ แปด ชนิดนะครับ int ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เราสามารถที่จะประกาศเป็น array ของ primitive ได้ เช่นบอกว่า int นะฮะ int a นะครับ เท่ากับ สอง สาม เจ็ด นี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการประกาศ array ของ reference นะครับเช่นบอกว่าต้องการจะประกาศ array ของ string ทำยังไงนะครับ หรือ string builder string buffer ทำยังไงนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ ถ้าต้องการจะประกาศ array ของ string นะครับ ก็เขียนอย่างนี้ครับ เป็นนี่ครับ array นะครับของ string นะครับ ตั้งชื่อว่าสมมุติเป็นชื่อชื่อคนแล้วกันนะ names นะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ ก็ใส่ชื่อไปนะครับนะ Joe นะครับ and Tom นะครับ นี่เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศ array ของ reference นะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงว่ามันต่างกันยังไงนะครับไอการประกาศ array ของของ primitive นะกับการประกาศ array ของ reference นะครับ ก็ดูนะครับ ถ้าในตัวอย่างที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เรามี array A นะครับ A เป็น reference นะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเราจะวาดรูปนะครับ ก็อาจจะวาดแบบนี้ก็ได้นะครับ วาดง่ายๆนะครับแบบ A นะครับ ก็มี index อยู่ถูกไหมครับ ก็ index เนี่ยศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็จะมีค่าที่เก็บไว้นะครับ ก็คือ สอง สาม เจ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาให้ดีๆจริงๆนะครับ A ตัวนี้นะครับ มันเป็น reference นะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะฮะ reference คืออะไรนะครับ เพราะว่ามันจะพูดถึงอีกทีก็น่าจะเป็นน่าจะพูดไปแล้วนะครับ ในส่วนของ string นะครับ พูดไปแล้วครับ โอเคครับ A เป็น reference นะครับ เหมือนกับที่เป็น เหมือนที่เราประกาศอย่างเงี้ยครับ เราบอกว่าเนี่ย string s อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ได้ reference มาหนึ่งอันเหมือนกันถูกไหมครับ เหมือนกับเป็น remote ตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า s นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เวลาเราประกาศ array ปุ๊บเนี่ย เราก็ได้เป็น reference เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราบอกว่า reference ตัวนี้นะครับ อ้างถึง array ชุดนี้นะครับ มันก็จะโยงมาอย่างนี้ครับ จริงชุดนี้มันมันไม่ได้ชื่อ a นะครับ ลบทิ้ง ลบชื่อทิ้งไป a คือ reference นะครับ ก็อันนี้คือรูปภาพที่วาดออกมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือเป็น array ของ primitive นะครับ รูปร่างก็แบบนี้ครับ เวลาเราประกาศคำว่า string name ขึ้นมาตรงนี้นะครับ โซนนี้นะ ผลที่ได้คือเป็น reference ตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า names นะครับ name นี่ครับอ้างถึง array นะครับ คือเราดูตรงนี้เผินๆมันก็เป็น object ถูกไหมครับสาม object นะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ย array นี้นะครับ มันอ้างถึง reference นะครับสามอันนะครับ ก็มีอีกสาม reference นะครับสาม reference นะครับ อันนี้ก็เช่นเคย index เบอร์ครับ เบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง เหมือนกันนะครับ reference แรกนะครับ อ้างถึง object นะครับ Joe นะครับ ถัดไปนะครับ object อันนึงก็คือ object Ann นะครับ แล้วก็อันนี้ object Tom นะครับ มันรูปภาพเนี่ยนะครับที่วาดออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ก็มาดูชนิดนิดหนึ่งครับ name เนี่ยนะครับ มันถ้าพูดถึงชนิดของมันนะครับ มันก็คือเป็นเป็น reference นะฮะที่อ้างถึง array ของ string นะครับ ส่วน เอ ศูนย์ ตัวนี้นะครับ หรือ เอ หนึ่ง เอ สอง นี่นะครับ แต่ละตัวนี่นะครับ มันจะเป็น reference นะฮะที่ใช้อ้างถึง object นะครับ string นะครับ เพราะถ้าเราเขียนโค้ดงี้เราบอกว่าเนี่ย string นะครับ s เท่ากับ a เอ ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ compile ผ่านเลย เพราะว่าอะไรครับ อย่างที่บอกนะครับ เอ ศูนย์ นะครับ เป็น reference ที่อ้างถึง string ถูกไหมครับ s ก็เป็น reference ที่อ้างถึง string เหมือนกันนะครับ จับมาเท่ากันได้ทันทีนะ assign ค่าหากันได้ทันทีนะ compile ผ่านนะครับนะครับ ถ้าเราสั่งต่อว่าเนี่ย s นะ dot อะไรดีครับ dot สมมติสั่งพิมพ์แล้วกันนะครับนะสั่งพิมพ์ว่าพิมพ์นะฮะ s dot to upper case นะครับ ผลที่ออกมาคืออะไรครับ ก็ต้องเป็น Joe นะตัวใหญ่หมดเลยนะครับมันถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราบอกว่าเนี่ยเป็นใหม่นะครับ เป็นอะไรฮะจาก s เนี่ยเป็น เอ ศูนย์ นะฮะผลก็เหมือนกันนะครับนะครับ เพื่อเป็น Joe เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็สั่งว่า system out line นะครับ เอ ศูนย์ dot to uppercase ได้ด้วยนะครับ มันจะที่บอกคือ reference ของมันเนี่ยนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็คือเป็น reference ที่อ้างถึง string ได้ object string นะครับ สามารถที่จะเรียก method ได้ด้วยนะครับ ก็สั่งเนี่ย เอ ศูนย์ dot to uppercase เป็นต้นนะครับ ครับต่อไปมาดูว่าถ้าเราจะประกาศเป็น array ของ string builder บ้างเป็นยังไงนะครับทำยังไง นะก็ประกาศมา string builder นะครับ array ของ string builder นะครับ ชื่อว่าอืมชื่อว่า country แล้วกันนะครับ countries นะฮะเห็นนะครับ เท่ากับ Thailand นะครับ แล้วก็ Japan นะครับ เขียนอย่างนี้นะครับ compile ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเราบอกต้องการเนี่ยนะฮะมี array ของ string builder ถูกไหมแต่ว่าข้างในเนี่ยนะครับ แต่ละตัวที่เราเขียนเข้าไปข้างในเนี่ย มันเป็น string นะครับเราเขียนเป็นคำว่า Thailand อยู่ในเครื่องหมาย double quote ตรงนี้นะครับ อันนี้มี type เป็น string นะครับ อันนี้ก็เป็น string เหมือนกันนะครับ ก็เลย compile ไม่ผ่านนะครับ ต้องเขียนใหม่ครับ เขียนแบบนี้เขียนไม่ได้ครับ ต้องเขียนว่าอันนี้นะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับปีกาเปิดนะครับ new string builder แล้วก็วงเล็บนะครับก็หมายคำพูดนะครับ Thailand นะครับ อุ้ย นะครับ คอมมานะครับ แล้วก็ new นะครับ string builder build นะฮะ build แล้วก็ der นะครับ Japan นะครับ แล้วก็เครื่องหมายปีกาปิดนะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างเขียนเยอะนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น object ที่เป็น string builder นะครับ หรือเป็น object ประเภทอื่นก็ตามนะครับ เวลาที่เราจะเอาเอาสร้าง object ขึ้นมาเนี่ย เราต้อง new ก่อนนะครับ นะครับ มันถึงจะเป็น object ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเป็น string ก็ไม่ยากถูกไหมแค่เขียนขึ้นมาคำพูดอย่างเน้นที่ดูในหน้าก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าสร้างได้เลย object นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น object ประเภทอื่นๆนะครับ เราต้องต้องสั่ง new ก่อนนะครับ ถึงจะได้เป็น object ขึ้นมานะครับ เพราะถ้าเราคิดภาพต่อนะถ้าเรามีอะไรของ object ประเภทอื่นนะฮะเราต้องเขียนคล้ายๆกันถูกไหมฮะ เราก็อาจจะเป็น object ประเภท cat อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น cat ให้หมดเลยถูกไหมฮะ cat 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 ให้หมดเลยนะครับ นี่เป็นต้นนะครับ ก็มาดูรูปภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกสุดนะครับเราประกาศเป็น array ของ array ของ string builder ถูกไหมครับ array เนี่ยก็คือเป็น reference นะครับนะครับ ก็มีชื่อว่า countries นะครับ อันนี้อ้างถึง object นะฮะที่ประกอบด้วยสอง reference นะครับนะครับ ก็นี่นะครับดู type ที่นึงครับ country นะครับมี type เป็น array ของ string builder นะครับ ส่วนแต่ละอันในนี้นะครับจะมี type เป็น string builder นะครับเห็นนะครับ อันนี้ก็อ้างถึง object นะครับ ตามนี้ก็คืออันแรกนะ index เบอร์ศูนย์เนี่ยนะครับ object ที่เป็น string builder นะครับ เก็บคำว่า Thailand ไว้นะครับ อันนี้ถัดไปก็ object ที่เก็บคำว่า Japan ไว้นะครับ ก็ถ้าวาดรูปมาก็เป็นแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับคือถ้าต้องการจะประกาศเป็น array ของ object แบบอื่นๆนะที่ไม่ใช่ string เนี่ยนะครับ ต้องเขียนแบบแนวๆนี้หมดเลยนะครับ คือต้องต้อง new ทีละตัวนะครับทุกตัวต้องต้อง new ขึ้นมาทีละตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น string ก็มีข้อยกเว้นนะครับ ไม่ new ก็สร้าง object ได้ เพราะว่าเราใช้บ่อยนะใช้ string บ่อยนะครับ ก็เลยเพื่อความสะดวกก็เลยเขียนแค่คำพูดก็พอแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสร้าง object ได้ของ string นะครับ